สวัสดีครับ วันนี้เป้เอารถตัวนะครับ เป็นตัว Yaris Cross กับ Toyota Corolla Cross นะครับ เรียกว่ามา battle ประชันหน้ากันนะครับสองรุ่นนี้นะครับ ต่างกันตรงไหนนะครับ ช่วงล่างเป็นยังไง ออปชันเป็นยังไง วันนี้คลิปนี้มีคำตอบให้นะครับ ก็บอกเลยว่าวันนี้นะครับ หลายๆคนสงสัยแหละ บางคนก็บอกหน้านี้มัน Yaris Cross หน้านี้มันคือ Toyota Cross อะไรเงี้ย บางคนผมเห็นแล้วเกิดคำถามนะครับ มาหลาย ๆ ครั้งนะครับ ก็อ่ะวันนี้เดี๋ยวจะแจงให้ดูนะครับ จะแจงให้ดูนะครับว่ามันต่างกันยังไงนะครับ ก็สองรุ่นนี้นะครับ มันคือค่ายเดียวกันนะครับ ค่ายโตโยต้าเหมือนกันนะครับ โตโยต้าเหมือนกันนะครับ แต่ว่าชื่อมันต่างกันนะครับ Toyota Corolla Cross กับ Toyota Yaris Cross นะครับคำว่า Yaris เข้ามาเนี่ยก็แสดงเลยว่าเอ๊ะและในใจแล้วว่า Yaris อ่ะมันก็คือเอารถที่เป็น Yaris นะครับห้าประตูตัวเล็กอะครับ เอามาทำนะครับ เอามาทำจะหาก่อนอยู่ไหมแถวนี้ ไม่มีเลยนะครับ ไม่มีเลยแถวนี้นะครับ มันคือรถ Yaris อะครับ Yaris รถเล็กอะอ่ะมาแปลงมาดัดนะครับ มาแบบออกแบบนะครับ เป็นรถที่ใหญ่ขึ้นนะครับ เป็น segment ที่ใหญ่ขึ้นนะ ออกแบบมาในแนวเรียกว่าสไตล์ crossover นะครับ ก็คือรถที่มีในเรื่องของความสูงความกว้างนะครับ เพิ่มเข้ามาจาก Yaris ตัวเล็กของเดิมเนาะรถจะใหญ่ขึ้นนะครับ ใหญ่ขึ้นกว้างขึ้นนะครับ แต่ body ทั้งหมดเนี่ยโดยรวมแล้วความกว้างความยาวนะครับ มองดูนะนะครับ นี่เห็นไหมมองจากด้านข้างนะครับ ความกว้างความกว้างความยาวก็ยังจะเล็กกว่า Toyota Corolla Cross นะครับ เห็นไหมครับ Toyota Corolla Cross รถจะกว้างกว่าใหญ่กว่านะครับ จะยาวกว่านะครับ จะยาวกว่านะ body นะครับ มันจะยาวกว่านะครับ ให้มองนะ สังเกตเลยครับโดนอ่าด้านหน้านะครับ ชุด body ด้านหน้านะ ตรงฝากระโปรงมานะครับ ตรงเนี้ยทั้งสองคันเห็นไหมครับว่ายาริสมันจะสั้นกว่าหน่อยนึงนะครับ ความกว้างมันสั้นกว่าหน่อยนะครับ สั้นกว่าหน่อยนึงนะครับ แต่ว่าถ้าถามว่าโดยโดยส่วนรวมโดยรวมเนี่ยอะชอบตรงไหนนะครับ ชอบตรงไหนชอบแบบไหนนะครับ ยอดขายนะครับ ดีสุดอะตอนนี้นะครับ มันคือ Toyota Corolla Cross ยอดขายจะดีสุดนะครับ อันดับหนึ่งเลยนะ รองมาก็เป็น Yaris Cross นี่เลยครับ มันเป็นคู่แข่งกันนะศิษย์พี่ศิษย์น้องประมาณนั้นนะครับ ส่วนตัว Yaris Cross เนี่ยก็ตอนนี้ก็มีโมเดลใหม่ๆมานะครับ อย่างตัวนี้จะเป็นตัว ehev นะครับ ก็คือ hybrid เหมือนกันนะ เป็น hybrid นะครับ บางคนบอกเอ้า เป็น hybrid แล้วทำไมกระจังหน้ามันไม่เป็นสีฟ้าล่ะ มันเป็นตัวใหม่แล้วนะครับ เขาเขียนโลโก้ด้านข้างว่าเป็น ehev เห็นไหมครับ เป็นตัวใหม่นะ เห็นไหมครับนี่ แล้วเป็นตัวกะถ้าเป็นตัวแบบของ Cross นั้นจะเขียนว่า hybrid แบบนี้นะครับ นี่ hybrid นะ แล้วกระจังหน้าก็จะเป็นตัวสีดำอมฟ้านะครับ นี่แหละครับ อันนี้คือตัวต่างนะครับ ที่ต่างกันนะ ราคาออกใหม่ก็ล้านกว่าเหมือนกันนะครับ ออกใหม่ล้านกว่าเหมือนกันนะครับ ถ้าถามเรื่องความนิ่มนวลนะครับ เป้ยังก็ยังให้น้ำหนักไปทางตัว Toyota Corolla Cross นะ Cross พวงมาลัยคัน control อ่ะมันจะเบากว่านะครับ มันเบากว่านะ ที่เป้เปิดดูลองขับแล้วนะครับ มันเบากว่านะนะครับ handling มันก็จริงๆมันนะสมรรถนะมันดีนะครับ มันดีกว่านะนี่ครับพวงมาลัยอะไรเงี้ยมันปรับมัน control มันง่ายกว่า มันเบากว่านะครับแต่ถ้าเป็น Yaris Cross อ่ะมันจะหนักกว่านะครับ ด้วยเรื่องของตัวความกว้างอะไรพวกนี้ครับของรถเนาะมันก็จะต่างกันนะครับ ส่วนดีไซน์นะครับ แล้วแต่ลูกค้าชอบเลยว่าชอบแบบไหนนะครับ เดี๋ยวให้ดูนะ ทั้งสองคันว่าโฉมต่างๆ body ต่างๆ เป็นยังไงนะครับ มาเดี๋ยวให้ดูตั้งแต่นะครับ Cross คันนี้เลยนะครับ เป็นตัว hybrid นะครับ hybrid smart นะ ราคานะครับอยู่ที่นะห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันบาทนะครับห้าแสนเจ็ดรถนี้เป็นรถหน่วยงานนะครับห้าแสนเจ็ดไฟหน้า projector lens นะครับ สีจะเป็นสีเทานะครับ รถปียี่สิบเอ็ดนะครับ รถปียี่สิบเอ็ดนะครับ ถ้าผ่อนก็ประมาณหนึ่งหมื่นกว่าบาทนะหนึ่งหมื่นกว่าบาทนะครับ กระจังหน้าเป็นสีดำนะครับ เป็นสีดำด้านนะครับ มันเป็นตัวเริ่มต้นนะ ถ้าเป็นตัวท็อปๆแบบมันจะมีไฟตัดหมอก มีกงมีกล้องให้ครบเลยนะครับ ก็ถ้าเป็นท็อปๆมันก็อยู่ประมาณ เจ็ดแปดแสนนะครับ ไฟหน้าโฉมหน้าครับ เป็น projector lens เห็นไหมครับ สวยดีไซน์งามนะครับ แม็กอลลอย กระจังหน้ากันชนหน้าก็จะเป็นสีดำด้านนะครับ มีเบ้าให้ใส่พวกไฟตัดหมอกก็มีมาให้ครบนะ กระจกนะครับ ซ้ายขวาพับไฟฟ้าอยู่แล้วนะครับ ถ้าโฉมเนี่ยถ้ามาเทียบกันน่ะมันเทียบกันไม่ได้เพราะมันรถคนละปีคนละอ่าตัว body เนาะเอาง่ายๆทางขวามันตัวท็อปทางซ้ายมันตัว low นะครับ ก็ให้ดูว่า body รูปลักษณ์อ่ะมันต่างกันนะครับเผื่อใครจะแยกไม่ออกนะครับ ระหว่าง Yaris Cross กับ Corolla Cross นะครับ เป็นสไตล์ ห้า ประตูเหมือนกันนะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูด้านในกันนะครับ ด้านในนะเป็นคุมโทนสีดำเบาะหนังนะครับ cruise control อะไรพวกนี้มีให้พร้อมครบเลยนะครับ จอมีให้ครบๆนะครับ จอมีครบกล้องถอยพร้อมนะ แล้วก็มีโหมดให้นะจะเป็นโหมด อี วี นะครับ โหมดไดเนี่ยมีให้ครบนะครับ ไมค์ก็คันนี้นะ แล้วแต่แล้วแต่คันมีมาห้าคันนะครับ ไมค์ก็แสนกลางๆนะครับ แสนต้นๆแสนกลางๆนะ มีแอร์หลังให้ครบนะครับ ด้านหลังเนี่ยจะกว้างกว่า Yaris Cross นะ ด้านหลังกว้างกว่า Yaris Cross นะครับ ส่วนตัวเป้ชอบนะ เป้ชอบตัว Corolla Cross นะครับ เห็นไหมครับ ด้านหลังสภาพเดิมเลยคอนโซลที่สวยเป็นบูทนุ่มหมดเลยนะ ประตูประตูเดิมๆนะครับ ทางซ้ายเดิมนะครับ สีสันผิวพรรณรถก็สวยนะครับ ฝาท้ายนะครับ ตัวนี้ไม่ใช่ไฟฟ้านะเป็น manual นะครับนี่เปิด manual เอานะ มีตัวถาดลงถาดรองใส่คงใส่ของ มีครบนะครับ แล้วก็ด้านล่างก็เก็บสัมภาระได้เยอะนะครับ มันจะกว้างกว่านะ มีชุดปะยางครบเลยนะครับตะเข็บ body โครงสร้างนะครับ นี่เดิมๆนะ เห็นไหมเดิมๆนะครับ เดิมเดิมไม่กะไม่แกะไม่ไขไม่ขยับเลยนะครับ รถที่ไปคัดมาส่วนใหญ่จะเป็นรถที่เดิมที่สุดแล้วนะครับ เดิมไม่แกะไม่ไขไม่ขยับครับ ไม่ชนหนักไม่พลิกคว่ำแน่นอนแบบนี้นะครับ คราวนี้เรามาดู Cross บ้าง เอ้ยมาดู Yaris Cross บ้างนะครับ แต่ Cross ตัวเนี้ยมันเป็น Yaris มันตัวท็อปเนาะ ตัวท็อปอ่ะก็ฟังก์ชันก็ต้องเป็นไฟฟ้าอยู่แล้วนะครับ ฟังก์ชันก็เป็นไฟฟ้าอยู่แล้วนะครับ ถ้ามองจากด้านมองจากด้านหลังนะ กว้างลึกเนี่ย เรียกว่าสูสีกันเลย สูสีกันนะครับ พอๆกันนะครับ พอๆกันนะ แต่เคาะจะเล็กกว่านิดนึง นิดนึงนะครับ อ่า เล็กกว่านิดนึงนะครับ มีถาดรองให้ครบนะครับ นี่ ตรงนี้จะเป็นไม่ใช่ชุดปะยางนะ จะเป็นตัวชุดเอาไว้ใส่ของใส่ของล่างด้านล่างได้เลยนะ โอเค สวยครับ ถือว่าครบเครื่องเลยนะ มันเป็นสองข้อเนาะ แล้วก็ชุดปะยางอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ยังไง สวยงามนะครับ เบาะสามารถพับได้อยู่แล้ว ซ้ายและขวาพับลงนอนได้เลยนะครับ โครงสร้างเดิมนะครับ ตะเข็บโครงสร้างเห็นไหมเดิมๆเนี่ยครับ เดิมๆ หัวนงหัวน็อตไม่ขยับเหมือนกันนะครับ สีเดิมโรงงาน body เดิมโรงงานนะครับ ไฟท้ายของเดิมนะครับ แล้วก็ช่วงล่างเนาะก็นุ่มนิ่มนิ่มนวลนะครับ เก็บเสียงดี ขับทางไกลเก็บเสียงดีนะครับ ขับนุ่ม smooth นะครับ ทั้งสองคันนะครับ เลือกแบบไหนก็ได้ชอบไหนจัดได้เลยนะครับแล้วส่วนตัวเป้เป้เป้ชอบ Corolla Cross นะครับ เนี่ยแต่ตรงเบาะพวกนี้เนี่ยตรงช่วงนี้นะครับเบาะแถวสองอ่ะ Yaris Cross เขาจะเรียกว่าแคบกว่านะครับ การนั่งอาจจะไม่สบายเท่ากับตัว Corolla Cross นะครับ อันนี้เขาเลื่อนเบาะมาข้างหลังนะแต่พอกันนะครับ ใกล้เคียงกันนะครับ ชอบแบบไหนจัดได้เลยนะครับ เลือกเอานะครับ เรื่องความเดิมรถเดิมอะไรเงี้ยไม่ต้องห่วงครับ เป้เรียกว่าการันตีให้อยู่แล้วว่ารถเดิมแน่นอนนะครับ ตัวนี้มันเป็นตัวท็อปนะครับ ออกใหม่ก็บอกเลยเป็นล้านนะครับ เดี๋ยวเหยียบเบรกกด push start นะครับปึ๊บติดแล้วนะครับ ฟังก์ชันให้มาถือว่าครบมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัวพวกนะครับ ปุ่มเปิดฝาท้ายแบบไฟฟ้า เซ็นเซอร์กันชนหน้ากันชนหลังนี่เห็นไหมครับ Parking Sensor นะครับ Traction Control ปุ่มโหมด อี วี มีให้ครบนะครับ แล้วก็ตัวพวกเรดาร์นะครับ การออกนอกเลนอะไรเงี้ยมีให้ครบหมดเลยนะครับ หรือเป็นพวก cruise control ก็มีพร้อมนะครับ เซ็นเซอร์บอกลมยางบอกต่างๆ มีให้ครบหมดเลยนะครับ ลมยางอ่อนอย่างเงี้ยก็มีบอกหมดครบนะครับ จอนะครับก็มีพวกระบบ Android Auto นะครับ แล้วก็ในเรื่องของพวกตัวเครื่องส่งเสียงต่างๆนะครับ เขากล้องถอยปุ๊บนี่ก็มีกล้องให้แบบนี้นะครับ กล้องถอยพร้อมฟังก์ชันครบชัดเจนนะครับ มีให้ครบเลยนะ ข้อมูลยานพาหนะ แล้วบอกความ balance ของรถด้วยนะครับ บอกว่ารถอยู่ในมุมองศาเอียงไหมอะไรพวกไหมแบบนี้นะครับ แรงดันไฟฟ้าบอกหมดทุกอย่างนะครับ มีให้ครบหมดเลยนะ ถือว่าครบเครื่องนะครับ บอกลมยางภายนอกภายนอกเห็นไหมบอกหมดเลย สวยนะครับ บอกเข็มทิศอีก อันนี้คือฟังก์ชันของตัวท็อปนะครับ แล้วก็มีพวก magnetic charge ให้นะครับ มีระบบพวก พี เอ็ม สองจุดห้า ให้นะครับ ถือว่าดีเลยนะ ไปชอบมากเลยนะครับ ตรงนี้ ฟังก์ชันครบนะครับ ปุ่มโหมดต่างๆ เบรกมือไฟฟ้า เบรกโฮมีให้ครบนะครับ เนี่ย มีให้ครบหมดเลย มีให้ครบหมดเลยนะครับ ที่วงที่วางโครงวางของวางแก้วกาแฟก็น้ำมีครบเหมือนกันนะ ครบพร้อมนะครับ สวยเลยนะครับ ชอบแบบนี้ก็จัดได้นะครับ ราคาเท่าไหร่นะครับ คันนี้ได้เป็นตัว เอช อี วี Premium Luxury นะครับ หนึ่งจุดห้า นะ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับ รถปี ยี่สิบสี่ นะครับ ปี หกเจ็ด นะ ปี ยี่สิบสี่ ไมล์ หมื่นสามพัน เป็น สอง ระบบไฟฟ้ากึ่งน้ำมันนะครับ เครื่อง พันห้าร้อย อ่ะ ก็บอกเลยว่าในเรื่องของความนิ่มนวลต่างๆนะครับ ถือว่าครบเครื่องนะครับ คันนี้สวยครับ ตอบโจทย์นะ ตอบโจทย์เลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาดูกันอีกคันหนึ่งเดี๋ยวสตาร์ทไปก่อนนะครับ ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์สีขาวนะครับ ไฟ แอล อี ดี คราวนี้อย่ามาดูกันที่คอร์สครับ มา เดี๋ยวสตาร์ทให้ดูนะครับ ฟังก์ชันอาจจะไม่เท่าไหร่ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่ามันเป็นตัวเริ่มต้นนะครับแล้วเป็นไฮบริดเหมือนกันนะ ปุ่มเปิดรถสตาร์ทรถอยู่ไหนเอ่ย ปุ่มสตาร์ทอยู่ทางซ้ายเหมือนกันนะ อ่ะนะครับ ฟังก์ชันอาจจะไม่เยอะเท่านะครับ เพราะว่าตัวนี้เป็นตัวเริ่มต้นนะครับ ตัวนี้มันตัวท็อปนะ คันนี้จอไหมครับ นี่ก็จะเป็นจอตั้งแบบนี้นะครับ touch screen ได้นะครับ ไฟฟ้าเหมือนกันกึ่งน้ำมันนะ เห็นไหมครับ ตรงนี้ก็เหมือนกันหมดเลยนะครับ ตรงนี้เหมือนกันนะครับ เข้าเกียร์ถอยกล้องหลังก็มีกล้องให้พร้อมนะครับ เห็นไหมมีกล้องให้พร้อมเลย กล้องมีพร้อมนะครับ แต่อาจจะไม่ได้เป็น สาม ดี บอกองศาการเลี้ยวบอกอะไรแบบนี้นะครับ อ่า แต่ถ้าเป็นพวกตัวท็อปอาจจะมีครบมากกว่านี้นะครับ นี่คือฟังก์ชันนะครับ แอร์ก็เป็นออโต้นะทำความร้อนได้ความเย็นได้นะครับ ไมล์แสนหกนะ ส่วนเครื่อง body ต่างๆนะครับ ก็เหมือนกันนะครับ เรียกว่าต่างกันเรื่องของขนาดนะคันนี้นะครับ เสนอขายอยู่ที่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับ เครื่องพันแปดนะ torque จะเยอะกว่านะครับ เป็นตัว ร้อยยี่สิบสอง แรงม้านะ แรงแรงบิดจะเยอะกว่านะครับ แรงบิดจะเยอะกว่านะครับ น่าใช้นะครับ สภาพสวยงามนะ ไฟหน้าเป็น Full แอล อี ดี นะครับ นี่เป็นโปรเจคเตอร์เลนแบบนี้นะครับ ชอบแบบไหนจัดได้เลยนะครับ รถสวยน่าใช้ทั้งคู่ ส่วนห้องเครื่องครับ เปิดดูเลยนะครับ ห้องเครื่องน้องก็เหมือนกันนะครับ การจัดวางอุปกรณ์ต่างๆตำแหน่งต่างๆนะครับ เหมือนกันหมดเลยนะครับนี่ตัวชูตัวชาร์จทุกอย่างเหมือนกันหมดนะครับ โครงสร้างเดิมนะครับนี่แผ่นพงเพจอยู่ครบหัวนงหัวน็อตเดิมไม่แกะไม่ไขไม่ขยับนะครับคานงคานหน้าเดิมๆนะครับนี่ คันหน้าเดิมนะครับ รถเดิมไม่มีชนอยู่แล้วนะครับ ฝาเดิมตาปงตาปั๊มนะครับ นี่เดิมโรงงาน ก็ตัวนี้มันเป็นตัวท็อปนะครับคันนี้นะ เครื่องคันหน้าโครงสร้างครับนี่ เดิมๆสภาพสวยงามนะครับ สวยนะ ส่วนคันนี้ก็เป็น ไฟฟ้าเหมือนกันนะครับ คันหน้าโครงสร้างเดิมครับ แต่เครื่องจะแรงกว่าหน่อยนะครับ เครื่องตัวนี้มันเป็นเครื่องตัว อ่าพันแปดนะครับ เห็นไหมครับ สภาพเดิมๆสวยๆเลยนะครับ แรงม้าเยอะกว่า torque ดีกว่านะเครื่องพันแปดนะ เห็นไหมครับฝาเดิมโครงสร้าง body ทุกอย่างเดิมๆงามนะครับ เอาไปใช้คุ้มนะครับ งบถ้างบผ่อนประมาณหมื่นหนึ่งผมแนะนำว่า Cross เลยคันนี้นะครับ hybrid hybrid เหมือนกัน ประหยัดเหมือนกันนะครับ แต่อาจจะได้ไม่ไม่ได้ option เยอะเท่าตัวท็อปเนาะ ก็งบเท่านี้นะครับ ซื้อได้นะครับห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันนะครับ คุ้มนะครับ คุ้มนะ ถ้าสนใจคันนี้ก็โทรได้เลยนะครับ เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด นะครับ หรือจะเอา เอช อี วี นะครับ เป็นตัว Yaris Cross ก็มีให้ครบเหมือนกันนะครับ ถ้าลูกค้าสนใจนะครับ โทรได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ ครับ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด ครับ หรือ add ไลน์ดีก็ได้นะครับ ติดต่อมาได้เลยนะครับ ทั้งสองคันนะครับประวัติดี เครดิตดีฟรีดาวน์ได้ครับ ทางซ้าย ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ได้ปี ยี่สิบเอ็ด เกียร์ออโต้เหมือนกันนะครับ เป็นตัว hybrid นะครับ ไฟฟ้ากึ่งน้ำมันนะ รถในงานนะครับ ก็รถสวยทั้งคู่ ฟรีดาวน์ทั้งคู่ครับ ทางซ้ายผ่อนประมาณ หมื่น นะครับ ทางขวานะครับ ผ่อนประมาณ หมื่นสี่พัน หมื่นห้าพัน นะครับ สนใจคันไหนยังไงติดต่อกันได้บอกกันได้เลยนะครับ อยู่ที่เสรีไทย หกสิบแปด กรุงเทพ รถเกรด เอ มีใบเซอร์ตรวจรถให้พร้อมครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ